สวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะครับ น้องบีเขาจะมาซ้อมอูคูเลเล่ให้เพื่อนๆฟัง ตั้งแต่เรียนมานี่ก็ประมาณ ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าแล้วเนาะ เรียนทุกวันเสาร์นะครับ เรียนเสาร์ละหนึ่งชั่วโมง นะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะมาซ้อมให้เพื่อนๆฟังว่า พัฒนาการเป็นไงบ้าง เริ่มอ่าเริ่มจับคอร์ดเป็นหรือยังนะครับ เริ่มเล่นเป็นเพลงได้ไหมนะครับ อ่าวันนี้น้องบีจะมาซ้อมเพลงอะไรเพื่อนๆฟังครับ
ก็ลองดูเครื่องหมายที่มันติดอยู่ครับ
ซานตาคลอส
มันเหมือนอะไรครับ
<laughs> อ่าเป็นเพลง เป็นเพลงเอ่ออ่า
Jingle Bell
Jingle Bell
แต่ว่าร้อยปีแล้วมันเปลี่ยนใหม่ ลองอารมณ์ดูนะครับ
อ่า
จงกระเบน
เป็น Jingle Bell เวอร์ชั่นใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังน้องบีไปพร้อมๆกัน
ชงกระเบนมันก็ปลาเบน
Jingle Bell เวอร์ชันใหม่พร้อมไหมครับ
เนื้อปลาเบนปลาเบนละ
พร้อมไหม พร้อมยัง
<laughs> พร้อม ก่อนก่อนแรกก่อนที่จะร้องขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
อ้าว หนึ่งสองสามจงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที เพราะกางเกงฉันไม่มีลมเย็นดีนะเออเย่จงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที <laughs> พ่อก็ร้องไม่ทัน เพราะว่าน้องบีเล่นเร็วไปพอร้องไม่ทัน
เร็วเกินเอาใหม่เอาใหม่
ต้องร้องต้องให้ต้องเล่นให้ทันอ่ะให้ทันกับร้องอ่ะ
โอเค
อ้าวมา
พ่อพ่อใหม่
หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม จงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที เพราะกางเกงฉันไม่มีลมเย็นดีนะเออเย่จงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที แล้วไงต่อ
เอ้ยพองเกงไงเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้ไม่เหมือนเดิม
ฮะ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่เลยหนึ่งสองสาม จงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที เพราะกางเกงฉันไม่มีลมเย็นดีนะเออเย่จงกระเบนจงกระเบนใครช่วยใส่ให้ที เพราะกางเกงฉันไม่มีเดี๋ยวไปซื้อมาใส่
พ่อ
ปรบมือน้องบิ๊กปรบมือให้พี่อ่า
มันต้องแบบนี้ด้วยสิ
อะไรนะครับ
มันต้องแบบนี้ด้วยสิ ต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวจานซื้อมาใส่แบบเนี้ย
โอเค
ใส่ด้วย
ต่อไปมีเพลงจะมาให้ร้อง
ฮะ
อีก
มีอีกเหรอลูก
มีอีก
อ้าวดูสิน้องบีจะจะซ้อมเพลงอะไรต่อมา
มีอีกหนึ่งเพลง
เพลงอะไร
เพลงที่เพลงที่เพราะเพราะมากเพื่อนเพื่อนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
เอามาเพลงอะไรมาเพื่อนรอฟัง
เดี๋ยว Little Star
เอา Little Star
ผมเป็นภาษาไทยแต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรรู้ไหมคืออะไร
อืม ดาวน้อยดาวน้อยน้อย
ใช่เดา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 มาดูเดา
Little Star
ใช่ Little Star แต่ว่าไม่รู้เราลองเดาดูครับ แต่ว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดอะไรเลยไม่ต้องกดเลย ก็แค่กดไลค์กดแชร์พอละ
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องช่องเด็กนี่มันคอมเมนต์ไม่ได้ครับ
มา
มัน โอเคเหรอ
จบแล้วเหรอครับ
ใช่ นี่มันแค่สามแถว
โอ้ ยังนึกอยู่เลยว่ามันเป็นเพลงอืมจบซะแล้วงั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาน้องบิ๊กมาสวัสดีเพื่อนด้วย
ขอบคุณแชร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ